สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาในลุคนี้เลยที่ฝนแต่งอยู่ในวันนี้นะคะ โดยใช้เจ้านี่เลยค่ะ Smashbox Covershot นะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันที่เขาทำออกมา มีทั้งหมด เจ็ด อันด้วยกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เป็นรุ่นชื่อว่า Smoky ค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็น palette ที่พิเศษมากๆเลย เพราะว่า palette นี้มันสามารถทำแบบอย่างนี้ได้ด้วยเป็นแบบสามมิติ มันจะเป็นรูปแบบอย่างนี้ค่ะ ข้อนึงก็คือเป็น palette ที่พี่ที่ทำงานฝนซื้อมาฝากจากประเทศฝรั่งเศสเลย โอ้โห รู้สึกขอบพระคุณมากเลย เพราะฉะนั้นก็เลยนำ palette นี้นะคะมาใช้ในวันนี้ค่ะ โดย palette นี้นะจะมีเป็นแบบสีเขียวแล้วก็สีแดงแล้วก็สีที่เป็น natural ต่างๆที่เอาไว้ blend อะไรเงี้ย วันนี้ก็จะใช้สีเขียวในการมากรีด eye แล้วก็วันนี้เป็น attempt ที่ฝนอยากจะลองแต่งหน้าแบบสายฝอแกเข้าใจ feel วะ ก็ปกติฝนจะเป็นคนแต่งหน้าแบบแนวแบบแบลแบลนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ก็ฉีกกฎความเป็นตัวเองทุกๆอย่างเลย ก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วก็ว่าแต่งหน้าลุคนี้นะคะ แต่งยังไง ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝนจะใช้สี Instinct หรือสีครีมที่เขาให้มาทาลงทั่วเปลือกตาเพื่อให้ blend ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะฝนจะใช้สี Feature นะคะ หรือเป็นสีน้ำตาลทาลงไปที่บริเวณรอยพับเปลือกตาเพื่อให้เกิดเป็นฐานของการคัดเบ้า จากนั้นค่ะใช้สี Slayer นะคะ ค่อยๆทาลงไปที่บริเวณ Outer V ของเราค่ะ แล้วก็ที่บริเวณรอยพับเปลือกตา จากนั้นก็ blend เลยค่ะ เพื่อเป็นการคัดเบ้าให้ลึกยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็นำสีน้ำตาลสีเดิมนะคะ มา blend ให้เข้ากัน ใช้สี Slayer แต่ว่าใช้แปรงหัวดินสอนะคะ มาทาที่ Outer V ของเราเพื่อเป็นการ Intensify ขั้นสุดท้ายค่ะ ใช้แปรง blend โดยไม่ต้องแตะสีเพิ่มนะคะ blend เข้าไปที่รอยพับเปลือกตาและ Outer V ของเราค่ะ จากนั้นใช้สี Rock Me นะคะ ทาลงไปทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ใช้แปรงเดิมแล้วก็ blend ลงไปอย่างเดิมเลยค่ะฝนรู้สึกว่าสีหางตามันแอบจางไปนิดนึงก็เลยแอบเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ตอนสุดท้าย จากนั้นก็ทำความสะอาดใต้ตาแล้วทำให้หางตาเราดูคมมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ก็ใช้สีเขียวที่มีอยู่ใน palette นะคะ มากรีด eye ของเราเป็น wing liner ให้ดูแอบหนานิดนึง เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะ สีเขียวนี้สวยมากเลยชอบอะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ดัดขนตาปัดขนตาวันนี้ใช้ They're real mascara เหมือนเดิมเลย ปัดสัก สองสาม คนนะคะ จะได้ดูเด้งๆหนาๆนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวฝนจะไปติดขนตาปลอมนอกกล้องแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
วันนี้นะคะจะมาเริ่มลุคนี้กันด้วย Becca Backlight Priming Filter ค่ะ เป็น Primer ของ Becca นะคะที่จะช่วยทำให้ผิวของเราดูแบบว่า glow glow อะไรอย่างนี้ วันนี้ก็อยากได้ลุคแบบ glow glow กันบ้างนะจ๊ะในนิ้วนี่แหละเกลี่ย ค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้ใช้รองพื้นของ Makeup Forever นะคะ เป็น Ultra เอช ดี Definition blah blah อะไรสักอย่าง ฝนใช้สี วาย สองสี่ห้า นะคะ หรือสี หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ก็หนึ่งปั๊มลงไปที่หลังมือนี้เลย แล้วก็จุดทั่วใบหน้า อาจจะต้องมีเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นคนหน้าใหญ่ พูดทุกคลิปเพราะว่าเราหน้าใหญ่จริง สักปั๊มนิดนึง ครึ่งปั๊มพอ แล้วก็จุดนี้เลย นี่ ที่คอด้วยจะได้แบบไม่น่าลอย ต่อแล้วก็ใช้ Real Technique นะคะ แบบฟองน้ำ ค่อยๆ เบลนมัน เข้าด้วยกัน ไปเรื่อยๆ ตามปกติที่เราทำกันนะจ๊ะ ชอบรองพื้นตรงนี้ตรงไหนรู้ไหมตรงที่สีมันมีให้เลือกเยอะมาก แล้วมันแบบ เออ พอดีกับผิวเราจริงๆอะไรเงี้ย คือดีอยู่ตรงนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะแบบว่าค่อนข้างให้งานที่เป็นผิวมาก คือ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไร พอทาแล้วมันจะทำให้หน้าเราเนียนอะเออ ดีชอบตรงนี้ แต่ว่าไม่ค่อยคุมมันมากเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆก็ลองดู ตัวนี้ก็โอเคอยู่ สำหรับคนที่มีสภาพผิวที่โอเค ดีในระดับนึงเนี่ยอาจจะเป็นแบบ full coverage ให้คุณได้ค่ะ หลังจากที่เรา blend เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวฝนจะใช้ตัวนี้เลย Tarte Shape Tape Concealer นะคะ ที่ชอบมาก Lover ทาลงไปเลยตรงใต้ตาเพื่อปิด Dark Circle ของเรา ขอตรงนี้นิดนึง เป็นรอยแดง ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ หน้าแบบไอ้นี่มาก แพ้ง่ายเป็นผดเป็นผื่นเป็นสิวนี่ก็เป็นสิว ตรงนี้ โอ้โห สิวใหญ่มาก Oh my gosh ไปแบบจากเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นสิวตอนนี้แบบที่หน้าผากเป็นจุดๆๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยรู้สึกแย่มาก โอเค ต่อ ใช้ฟองน้ำเนี่ย blend เลยจ้าต่อไปนะคะเราก็จะมา baking กันที่ใต้ตาโดยวันนี้ใช้ RCMA เหมือนเดิม แต่วันนี้ใช้ในตลับเล็บล่อนนะคะ เหมือนเดิม เพราะว่าตลับ RCMA พกยากมันใหญ่ ใช้ฟองน้ำนะคะ แปะลงไป แล้วก็ไปแปะที่ใต้ตาเราเหมือนปกติก็เดี๋ยวนะคะ เราจะใช้สีนี้ที่มันจะออกส้มๆนิดนึงใน Anastasia Beverly Hills Contour Kit นะคะ มาทาตรงนี้แล้วก็ปัดขึ้นไป ปัดขึ้นไปให้ผิวดูบ่มแดดนิดนึงนะจ๊ะ จะได้เป็นแบบว่าเข้ากับธีมวันนี้นี่ทาลงไปที่ลายผมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเอาแป้งที่ bake ที่เหลือเนี่ยมา bake ตรงไหนรู้ไหมตรงนี้ ให้มันเป็นแบบ cut อะแบบ แหลมแหลมอะมันจะดูดีมาก เอาอีกหน่อยนึง จากที่เราเบรกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็จะใช้แปรงปัดออก ปัดตรงใต้ตาด้วย เดี๋ยวฝนจะใช้สีพริมนี้นะคะจาก Tarte Bling It On Holiday Palette นะคะมาทาตรงแก้มเป็น brush on ของเราในวันนี้ เดี๋ยวจะขอใช้สี Beaming นี้นะคะเป็นแบบส้มที่มี glitter นิดนึงจะทาลงไปตรง นี้นิดนึงค่ะ ให้มัน blend กันกับ ตัว contour เรา ต่อไปเรายังไม่จบกันค่ะเราจะมาที่งานไฮไลท์นะคะวันนี้ใช้ The Balm Mary-Lou-Manizer ค่ะ คู่ใจของน้องเองนี่ รู้ไหมเราลืมอะไรทุกคนเราลืม contour จมูกค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมากลับมากันที่ Anastasia Beverly Hills Contour Kit นะคะจะใช้สี Fawn ตรงกลางนี้เลย ทาลงไป เหมือนเดิม จากนั้นนะคะจะใช้นิ้วมาในการ blend ตรงจมูกของเราให้มันดูแบบนี้นิดนึง ต่อจากนั้นนะคะเดี๋ยวจะใช้ นี่เลยค่ะ ใช้แปรงนี้นะคะตรงไปที่ไฮไลท์แล้วก็ทำที่จมูก ขั้นตอนที่ฝนชอบมากก็คือการฉีด Makeup Setting Spray นะคะลงไป พัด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  ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะใช้นี้เลย Colourpop Point Zero เป็นของ Kathleen Light คือฝนชอบสีนี้มากมันเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ก็เดี๋ยวทาลงไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันนะคะถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปทักทายกันได้เลยค่ะที่ Facebook และ Instagram นะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันที่ YouTube ด้วยนะคะเพราะเราจะได้ติดตามวิดีโอต่อๆไปของฝนในอนาคตอีกนะคะแล้วสำหรับคลิปนี้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย